บุคลากร สองหน่วย หางกระดิกมาเลย
การเดินทางของพี่เคนั้นจะต้องอาศัย จี พี เอส ตลอดเวลา
ดีสักภาพนะครับ วันหลังมาวิ่งดีกว่า เชื่อเหอะ ต่อไป วันหลังมาวิ่งดีกว่าเนาะ
วิ่งยังเหนื่อยพี่ แต่มาจากจักรยานเหนื่อยก่อนนะต้องเข็นจักรยานไปอะ
ไปต่อ
ไปต่อ เอไม่แน่ใจว่าเราจะไปถึงไหม
ให้ถึงดิ
พี่ดูทางมาดูทาง มันสุดจริงๆ
ถูกทางแล้ว งั้นเราจะอ้อมทางแต่จุดหมายปลายทางไปอยู่ที่เดียวกัน
เรา เรามาถูกทางแล้ว
ถูกเปล่า
โอ้โหพี่ ผมนี่ของแท้เลยสายป่าเลยเนี่ย
โอ้โห
ไม้ป่าเดียวกันเลยเนี่ยโอ้โห พี่
โอ้ย
พามาทำอะไรเนี่ย
สี่กิโลนี่หมดแรงแล้วตายตายตาย ไป
ต่อดิต่อดิ ต่อดิ เข็นน่ะหมายถึงเข็นต่อดิ สุด ไปได้ไปได้พอไปได้ ติดเก่งไว้ โอ้
แสงแดดอ่อนๆในยามเช้า ที่ผ่านลอดช่อง แนวต้นไม้มา ทำให้เรารู้ว่า เราไม่น่ามาทางนี้เลย
เกี่ยวไหมเนี่ย
โอ้ย
โอเค ชีวิตคู่คู่ ห้ากิโล
ห้ากิโล
เกือบ ชั่วโมงกว่าละ
อยากกลับบ้าน นี่ นาฟวิกโยทินโตท็อป
ได้ยินคำนี้แล้วหมดแรงเลย
โอ้โห
<laughs> ดิงดิงโอ้โห
ไปยังไงล่ะเนี่ย
นี่กาแบบช็อตต่อให้เลยเนี่ย
ไปยังไงเนี่ย
<laughs> ใช้ได้เลย โหจริงดิ ทางสวยพี่ หมดเลย หมดเลย ชันมาก อีกหน่อยอีกหน่อย อีกอีกอีก โอ้ วิว จุดชมวิวแล้วพี่ถึงจุดชมวิวแล้ว
ถึงแล้ว เออ เอแล้วเราก็มาถึง จุดหมายที่หนึ่ง แม้จะไม่ใช่จุดหมายที่ต้องการก็ตาม
อ๋อ
อร่อยไหม
อร่อยพี่ หิว
อยากพูดอะไรกับภูเขาไหมครับคน
คนเยอะด้วยพี่
เอานะ คนเยอะนี่แหละ พูดแค่นี้เองเหรอ
พอแล้วพี่คนเยอะ ไปกลับ หาเรื่องจริง บอกว่าดีๆไปขึ้นทางนู้นสบายกว่าแล้วนะ
มันไม่มีแคปชั่น หาแคปชั่นไม่เจอว่าแต่คิวกิน
เอ้ยเอาดีๆพี่
ชื่อ โอ้ยเข่าเข่าเจ็บเอาดิมาดิลองดูดิ ลองขึ้นดาวดิ โอ้โห ง่ายเหรอ โอ้นี่มันดาววิกโยธินตัวท็อปจริงๆ เพียงไม่กี่วินาทีเขาก็ขึ้นมาได้นะครับ โอ้โห พอเหอะ เขาใหญ่มาก โอ้ไม่สูงอ่ะ
เออสูงจริงพี่
น่ากลัว ขอแค่นี้เถอะไปต่อไม่ได้แล้วอ่ะ
เออไปอีกหน่อยอีกหน่อยนะ
ขาสั่น
โหเรื่องในวัยเด็กพี่ไป
เนี่ยขาสั่นไม่ไหว
<laughs>
ตอนแรกจะง่าย อยากลองก็เอาดิอ่ะ
ลื่นรองเท้าลื่นเลย
อย่าเลยนั่นนะมีไม้รอเสียบอยู่นะ เฮ้ยอย่าเลยจ๋า
อุ้ยเออเสียวจริงอ่ะ พี่มันเรื่องจริงนะเนี่ย
เออ
เฮ้ยผมนึกว่าพี่
เฮ้ย ลูกเมียยังเล็กเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย ก้าวขาวก้าวข้ามความกลัวไปได้แล้วครับ
กระโดดไม่ได้
เฮ้ยต้องห้อยเอาอันนี้
ไม่มาแล้วกลับไม่ได้ด้วย
ไม่ได้แล้ว ห้อยเอา ห้อยแขนออกมา โอ้โห
ไปนู่นเลย
เฮ้ยพอ
ไม่สูง
ห้อย ห้อยแขนห้อยแขนห้อยแขนได้อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวลงต้นดีกว่า
เฮ้ยลงต้นเดี๋ยวทะลอกไม่สูงไม่สูง
หาเรื่อง
ลงต้นสูงอ่า เออมามา แล้วแล้ว เราสองคนก็ไปยังไม่ถึงจุดหมายนะครับ ตอนนี้ต้องกลับก่อน
เวลาน้อย
เวลาน้อย
ครั้งหน้าต้องได้ต้มมาม่าไม่ร้อน
โอเค โอเคไปกลับก่อน เดี๋ยวกลับบ้านไม่ทัน ครั้งหน้าไม่พลาด เขาหินเอ่อหินตั้ง กับจุดชมวิว
เออ ผาหินตั้งเหรอ
ผาหินตั้ง
ขวาไปพี่หักออกขวาไป สวยเลย
หินทั้งนั้น
ไหลเลย
หินทั้งนั้น
ไหลเลย